ในตอนที่เล่นหนังคนเหล็ก2ในปี 1991 นั้น Edward Furlong เป็นหนุ่มน้อยวัยเริ่มแตกพานอายุแค่ 14 ปี ด้วยหน้าตาที่หล่อ ใส น่ารัก ทรงผมก็โคตรเท่ แถมฝีมือทางการแสดงก็ไม่ธรรมดา พอหนังออกฉาย เขาก็กลายเป็นขวัญใจผู้ชมทั่วโลกในทันที ชื่อเสียง เงินทอง ประเดประดังเข้าใส่หนุ่มน้อยที่ยังไม่ถึงวัยทำบัตรประชาชน และปีต่อมาก็ยังตอกย้ำความดังด้วยการนำแสดงในหนังสยองขวัญจากงานเขียนของสตีเฟนคิง Pet Sematary 2 หรือกลับจากป่าช้า 2 แต่หลังจากนั้นด้วยปัญหาการรับมือความดังในวัยเด็กไม่ไหวทำให้ Edward Furlong เริ่มกลายเป็นเด็กที่มีปัญหาเช่นเดียวกันกับดาราเด็กคนดังคนอื่นๆที่ความดังพาให้ชีวิตดิ่งเหวเช่นเจ้าหนูโฮมอโลนแมคโคเลย์คอลกินหรือลินเซ่โลแฮนที่ชีวิตออกทะเลแบบกูไม่กลับอีกเลย ที่จริงแล้วเฟอร์ลองเป็นเด็กที่มีปัญหาตั้งแต่ก่อนเข้าวงการบันเทิงซะอีกเขาเกิดเมื่อปี 1977 โดยคุณแม่เลี้ยงเดี่ยวเชื้อสายเม็กซิกันเอลินอร์ ทอเรสและเฟอร์ลองเคยอ้างว่าเขามีเชื้อสายรัสเซียจากพ่อที่เขาไม่เคยเห็นหน้ามาก่อน เขาเติบโตขึ้นมาโดยการเลี้ยงดูของคุณแม่และได้รับการอุปถัมภ์โดยป้ากับน้าชายแนนซี่ ทาโฟยาและชอน เฟอร์ลองผู้ซึ่งจะกลายมาเป็นผู้จัดการส่วนตัวของเขาในช่วงเริ่มต้นชีวิตการแสดงในปี 1991 ถึง 1992 หลังจากดังทะลุฟ้าจากบทจอห์นคอนเนอร์ในคนเหล็ก2แล้วเฟอร์ลองก็เริ่มกลายเป็นเด็กใจแตกมีเรื่องราวของเหล้ายาและเรื่องอื้อฉาวส่วนตัวมากมายทำให้อนาคตทางการแสดงของเขาเริ่มมืดมนลงเฟอร์ลองมีหนังดังเรื่องสุดท้ายในเครดิตคือ American History X ประกบเอ็ดเวิร์ด นอร์ตันในปี 1998 และได้เล่นหนังทุนต่ำหรือในหนังเล็กๆมากมายหลายเรื่องและหลังยุคปี 2000 อนาคตของเขาในฮอลลีวูดก็ดิ่งเหวอย่างน่าใจหายจากนักแสดงเด็กอนาคตไกลในหนังบล็อกบัสเตอร์ในอดีตเขาได้กลายเป็นดาราหนังแผ่นที่เล่นแต่หนังที่ส่งตรงสู่วิดีโออย่างเต็มตัวและเขาเริ่มปล่อยเนื้อปล่อยตัวไปกับเหล้าและยาเสพติดจนสุขภาพร่างกายและหน้าตาที่เคยหล่อใสกลายเป็นหนุ่มหน้ากร้านโลกที่ไม่น่าคบหาไปในที่สุด ในปี 1998 ได้มีการประกาศสร้างคนเหล็ก 3 สื่อและคนดูต่างพากันคาดว่าเอ็ดเวิร์ดเฟอร์ลองจะได้กลับมาในบทจอห์นคอนเนอร์เพื่อเป็นการเริ่มต้นชีวิตใหม่ในวงการอีกครั้ง แต่สุดท้ายกลับกลายเป็นว่านิกสตาลคว้าบทนี้ไปแทน เพราะผู้สร้างได้ถอดเขาออกจากหนัง เนื่องจากพบว่าเขาเข้าไปเกี่ยวข้องกับยาเสพติด และนั่นคือการปิดประตูตายสำหรับการก้าวไปสู่โลกอนาคตในบทจอห์นคอนเนอร์ของเขา แม้ว่าคนดูจะยังรักและคิดถึงหนุ่มน้อยคนนั้น และอยากให้เขากลับมาเสมอ และด้วยวัยที่สูงขึ้นกับการปล่อยเนื้อปล่อยตัวจนอ้วนฉุและสุดโทรมไม่เหลือสง่าราศีของจอห์นคอนเนอร์อีกต่อไป โอกาสที่จะกลับมาในบทนี้คงไม่มีอีกแล้ว แต่แล้วในปี 2019 คนดูก็ต่างพากันตื่นเต้นเมื่อเจมส์คาเมรอนที่ได้สิทธิ์ในการสร้างหนังคนเหล็กกลับมาสู่มือ ประกาศว่าในหนัง Terminator Dark Fate ที่กำลังจะสร้างใหม่ บทจอห์นคอนเนอร์ของเฟอร์ลองจะได้กลับมา ก่อนที่จะต้องพาการผิดหวังอย่างหนักกับการกลับมาแบบอะไรไม่รู้ แถมหนังยังเจ๊งระเนระนาด แม้จะได้ตัวแม่ของหนังอย่างลินดาแฮมิลตันในบทซาร่าคอนเนอร์ต้นฉบับ ที่กลับมาพร้อมกับตัวพ่อของหนังคนเหล็กอย่างอาร์โนลด์ ชวาร์เซเนเกอร์ก็ตาม ซึ่งมันอาจจะเป็นการปิดฉากตำนานหนังคนเหล็กของพวกเขาทั้ง 3 คนในแบบที่จะไม่มีการกลับมาอีกเลย ชีวิตของเฟอร์ลองนั้นเรียกได้ว่ามีปัญหามาตั้งแต่เกิด เพราะเกิดมาแบบไม่เคยเห็นหน้าว่าพ่อตัวเองเป็นใคร ในวัย 15 ปี หลังจากแจ้งเกิดในบทจอห์นคอนเนอร์แล้ว ชอนเฟอร์ลองน้าของเขาได้ทำการฟ้องร้องแจ็คเกลีน ดอแม็กนักแสดงแทนและติวเตอร์ของเฟอร์ลอง ข้อหามีความสัมพันธ์กับผู้เยาว์กับหลานของเขา แต่อัยการสั่งไม่ฟ้องในที่สุด และพวกเขาถูกแจ็คเกลีนฟ้องกลับในปี 1999 หลังจากนั้นการถูกจับและการขึ้นโรงขึ้นศาลก็กลายเป็นส่วนหนึ่งในชีวิตของเฟอร์ลอง ปี 2009 ถูกราเชลเบลล่าภรรยาที่เขาแต่งงานด้วย ฟ้องข้อหาทำร้ายร่างกายในตอนที่เขาเมายา ปี 2010 ก็ถูกเบลล่าฟ้องในข้อหาเดิม สุดท้ายเขาถูกคุมประพฤติ 3 ปี เดือนตุลาคมปี 2012 ถูกจับข้อหาทำร้ายร่างกายแฟนสาวคนใหม่ โมนิก้าคีนา พฤศจิกายนเดือนถัดมาถูกจับในข้อหาเดิมโดยโมนิก้าคีนาคนเดิม มกราคมปี 2013 ถูกจับในข้อหาเดียวกันจากการถูกแจ้งจับโดยโมนิก้าอีกครั้ง มีนาคม 2013 ถูกจับและถูกจำคุกเป็นเวลา 6 เดือน จากการทำร้ายร่างกายโมนิก้าซึ่งเลิกกันไปแล้ว และการฝ่าฝืนข้อห้ามการเข้าใกล้ราเชลเบลล่าอดีตเมียเก่า เฟอร์ลองถูกจับอีกครั้งในเดือนพฤษภาคมปีเดียวกัน ข้อหาทำร้ายร่างกายแฟน คนไหนก็ไม่รู้ และหลบเลี่ยงการรายงานตัวระหว่างคุมประพฤติ ซึ่งมีระยะเวลา 5 ปี คราวนี้เขาถูกส่งไปบำบัดยาเสพติด 90 วัน และต้องเข้ารับการบำบัดเรื่องการใช้ความรุนแรงอีก 52 สัปดาห์ แถมถูกจำคุกอีก 61 วัน บอกตรงๆว่าแอดนั่งแปลข่าวไปก็ละเหี่ยใจไป คนเรามันทำไมจะทำตัวเหี้ยได้เหี้ยดีเหี้ยซ้ำเหี้ยซากแบบไม่คิดจะกลับตัวกลับใจแบบนี้เลย นี่มันเหี้ยโดยสันดานไม่ใช่เพราะการหลงผิดชั่วครั้งชั่วคราวละ หมอนี่ยังมีปัญหาเรื่องการใช้ยาเสพติดอยู่เสมอ แม้ว่าจะถูกจับเข้าโปรแกรมบำบัดมาแล้วกี่ครั้งก็ตาม โดยยาเสพติดที่ใช้ประจำคือโคเคนกับเฮโรอีน ด้วยพฤติกรรมและการทำตัวแย่ๆแบบนี้ แม้จะยังไม่ล้มหายตายจากวงการ แต่ก็อยู่แบบไม่มีอนาคตอะไร เรื่องการที่จะได้กลับไปเล่นหนังใหญ่ๆบล็อกบัสเตอร์นั้นเลิกคิดไปเลยทำได้เพียงไปปรากฏตัวแวบๆ ฉากสองฉากในหนัง The Green Hornet 2011 และไปรับบทเล็กๆ น้อยๆ ในซีรีส์ CSI New York รวมถึงการไปรับบทช่างเครื่องในซีรีส์ Star Trek Renegades ปี 2015 ที่ระดมทุนมาจากโปรเจกต์ Crowdfunding เพื่อสร้างและใช้ในช่อง YouTube แต่ก็ทำมาได้แค่ตอน pilot ตอนเดียว เพราะถูกทางต้นสังกัดของซีรีส์ฟ้องต้องลบช่องและยกเลิกการสร้างไปในที่สุด มาถึงตรงนี้แล้วใครที่เป็นแฟนหนังและยังคิดถึงเขาอยู่ แอดคงต้องขอบอกว่าคุณคงต้องตัดใจ จอห์นคอนเนอร์ในหนังอาจรอดไปเป็นหัวหน้ากบฏได้ในหลาย ๆ เวอร์ชั่น แต่จอห์นคอนเนอร์ของเอ็ดเวิร์ดเฟอร์ลองนั้นคงไม่อาจก้าวไปในอนาคตอะไรได้อีก ซึ่งการดับสูญครั้งนี้ไม่ได้เกิดจากหุ่น terminator รุ่นไหนทั้งนั้น แต่เกิดจากเงื้อมือของตัวเขาเองล้วนๆ